อัปเดตใหม่เข้ามาแล้ว มีทั้งอาชีพใหม่ และก็แพะซาตานที่เขาล่ำลือกันมันก็เข้ามาจริง ๆ บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยเจอหมวกใหม่ที่โคตรเท่ด้วย บอสตัวใหม่ที่ถือกระบองตุ้งติ้ง ไม่ใช่แค่นั้น พวกเรายังล่อให้แพะซาตานเนี่ยตัดต้นไม้ให้เราด้วย วันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันได้เลย แต่อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้หน่อยเนอะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ และตอนนี้เนี่ย map 99ก็อัปเดตเข้ามานะครับแพะซาตานเข้ามาแล้ว และทุกคนดูเสียงแจ๊สแห้งมากเพราะว่าวันนี้ไลฟ์เกมเนี่ยมาทั้งวันให้คนดูดูเลยนะ แล้วก็พออัปเดตก็ทำคลิปต่อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกดติดตามกันหน่อยนะ <laughs> ไหว้แหละ มาคืออัปเดตใหม่นะคะทุกคนเขาจะมีหนึ่งเลยอาชีพใหม่เข้ามา อาชีพเนี้ยบอกเลยว่าเป็นอาชีพโจรนะคะเป็นแบบว่าใช้ธนูไฟ แล้วก็มีระเบิดขวดด้วย ขั้นแรกเนี่ยเราจะเกิดมาพร้อมธนูไฟแล้วก็ ระเบิดขวดนะคะขวดไฟ แล้วก็ขั้น2เนี่ยเขาบอกว่าเราจะมีโอกาสทำให้อาวุธของเราเนี่ยที่เราโจมตีมีโอกาสติดไฟด้วย แล้วพอขั้น3นะคะเขาบอกว่ามีโอกาส 10% ในการเปิดกล่องแล้วได้ระเบิดไฟ เอ้ยเลิศนะคะ แต่ว่าบอกก่อนนะว่าตอนนี้ แจ๊สเล่นได้แค่ขั้น1เท่านั้น เพราะว่า ตอนนี้เราบอกล่ม ซื้อไม่ได้ นอยอ่ะ ตอนนี้เวลาประมาณตี 1ซื้อไม่ได้ทุกคนดูนะ พอกดซื้อปุ๊บมันขึ้นอย่างเงี้ย ซื้อไม่ได้ ก็เลยจะรีวิวแค่แบบอาชีพแล้วกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวพูดถึงอัปเดตก่อนนะคะ ตอนนี้นะอัปเดตก็จะมีแพะซาตานเข้ามา เขาบอกว่าจะมีศัตรูตัวใหม่ที่บอกว่าทรงพลังด้วยเขาบอกว่าเป็นราชาลัทธิพร้อมพฤติกรรมแปลกๆนะคะ เพื่อเข้าสู่การต่อสู้ เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย น่าสนใจ แล้วก็มีหน้าไม้เพลิงนะคะ หน้าไม้เดียวกับอาชีพเมื่อกี้เลยนะคะ มีให้ drop อยู่ใน map ด้วยนะ ตาม biome ภูเขาไฟ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆนะคะ กระจายทั่วภูมิภาค biome ภูเขาไฟเลยนะทุกคน ดังนั้นวันนี้เนี่ยมาดูกันนะคะว่าอัปเดตเนี้ยมีอะไรบ้าง แต่วันนี้ต้องขอโทษนะคะว่าเสียงแหบจริงๆ ดังนั้นเนี่ยขอโทษนะ แล้วก็กดติดตามกันหน่อย <laughs> กดไลค์ให้ด้วยนะ ทุกคนทุกคนมานี่ก่อน ฉันมีนี่ให้ดู
ไหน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 
นี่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 มาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็วเฮ้ยเฮ้ย
ไหนล่ะ ฉันกำลังกลับ
ดูดิ
ไหน
เฮ้ยมันออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โหมัน มาแก
อุ้ย
มาแก
เราแค่เข้าใกล้มันได้ปะ
เฮ้ย อย่าไปใกล้มันนี่มันดูอายอายเขินอาย
โอ้ย
อันนี้เขินอายนี่เขินอาย
เออเกิดอา
Oh my god
เอ อ อันนี้ตริ้วอันนี้ตริ้วอันนี้ติ้ว
เตรียว
อันนี้ตริ้ว
ไม่ตริวไม่ตริวอันนี้ไม่ตริวนะ
เตรียวอยู่เตรียวอยู่ในเตรียว
นี่ทุกคนมานี่ก่อน ฉันมีอะไรจะโชว์
ไหน
นี่ทาดา
โอ้ my god นี่เธอมันเป็นอาชีพใหม่นี่หว่าใช่ไหม
Oh my god อาวุธใหม่
เออ ใช่ โจรไฟ ไอ้พวกปืนเอเลี่ยนกระจอก จะบอกว่าฉันไม่ได้มีแค่ปืนนะ
ไม่จะสู้ได้ไง
ฉันมีนี่ด้วย
ไหน
น
โอ้ my
เอ้ ยสี
ี่
god น้ำยา
ไฟนะคราวนี้
เออฉันเอาไฟของกีเธอมาใส่เองแหละ
มันมาแล้ว
นี่แน่
นี่แน่
เอออันนี้ตัวเดิมยิงยิงยิง
ไอตัวเก่าไอตัวเก่า ไอตัวเก่า
เออไอตัวเก่านี่ตัวเก่านี่แน่
มาหัวเน่าไอหมาหัวเน่า ไอหมาหัวเน่า
นี่แน่ นี่แน่นี่แ
เขามีกวางใหม่แล้วค่ะ
เขาไม่ตัวอื่นให้เล่นแล้วค่ะ
เออเรามีตัวใหม่แล้วนะคะเราไม่สนตัวเก่าแล้วแหละเธอมันคือกวางหัวเน่าแล้วแหละ
ลองให้ไปดิ เสียใจไปดิ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้านี่นี่นี่
วายวายมีเพื่อนเล่นด้วยวาย
นี่เออวายวาย
ไม่มีใครใครก็ไม่รักกวางขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย
เออ
อุ้ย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 
วาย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 เป็นไงล่ะเออไปเลยไปเลย
ไปเลยไปไหนก็ไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาลอง test อาชีพใหม่กันนะคะทุกคนมาดูกันว่าแรงขนาดไหนอันนี้คือหมาอัลฟา โบ โอ ไม่เล่นๆนะ reload เร็วแล้วก็กระสุนไม่จำกัดด้วยเฮ้ยมานี่อัลฟาโบ การ cooldown จะว่าพอกับไรเฟิลยาวเลย เฮ้ยแล้วเนื้อก็สุกเลยเห็นไหมอาชีพนี้เจ๋งว่ะ เจ็ดว่านะเป็นตัวเลือกที่ดีดีมากเกมนี้บอกเลยว่ามันแพ้ทางไกลแน่นอนไอ้พวก monster เนี่ย เต็ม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  ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม
บอกเลยว่าอาหารไม่ต้องกลัวฉันมีปืนไฟมาอะไรกัน นี่แน่เห็นไหมล่ะ
โอ้อิ่มเลยแหละเบิร์นให้ด้วยแหละคราวนี้สบายเลย
มารวมตัวกันมาเรา3คนลุยเฮ้ยนี่ไงอันใหม่มาเป็นโลงศพนี่ไง
โอ้ยไหน โอ้ my god ไหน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 เออ
เร็ว
ยิงแมงป่อง
พี่สวยเข้าไปอยู่สิคะใน
ลง เรา
เฮ้ย
โรงศพเนี่ย
เข้าไปยังไงดี
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะหนังแมงป่องเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาไปทำอะไรอะ
เก็บได้ปะ
เก็บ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 หน่อยเก็บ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 มันเก็บไอ้เนี่ยเก็บมันอะ
เฮ้ย Scorpion Shell ได้ โอเคโอเค โอเคโอเคเก็บแล้วเก็บแล้วยิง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 
เฮ้ยทุกคนนู่น
ไหน
ช้างตัวแดง
โอ้ my god อ๋อช้างอุ้ยช้างอุ้ยช้างตัวแดงอุ้ยเจ๊เจ๊ตัวนี้
ขนาดช้างยังอีติดไฟเลยอะแจ๊ลองคิดเอาแล้วกัน
โอ้ จัดการดิจัดการดิจัดการดิ
ช่วยหน่อยยิงหน่อยเอออุ้ยปืนแจ๊ดแรงเวอร์นะเอาดีๆ
ใช่ปืนแรงนะนี่เรามารู้
เจ๊จะรู้เลือดตัวเองด้วยนะเราต้องเคลียร์ไปทีละตัวนะ
ได้โอ้ยโอ้ยแมงโอ้ยโอ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ระวัง กล่องสารพัดพริกสารพัดพริก
มันวิ่งเร็วขนาดนี้เหรอวะวิ่งเร็วมาก
เจ๊ ยิงยิงยิงเออไปยิงนี้ด้วยช่วยกันช่วยกันเออ
เรา ต้องแวะบทก่อนเพราะบทไอ้นี่เยอะบทไอ้นี่เยอะแบนเดด
โอเคโอเค
อุ้ยเธอก็คือแล้วแจ๊คคือบอกกับเปล่า
อย่าไปกลัว มันวันที่8 เอง
ไม่กลัว
โอเค
เรามีสวยอยู่มันไม่กลัวหรอกไอ้ไม่มาหรอกกลัววะ
บูบู ท่านราชินีแพะ ปืนรังสีพิฆาต
เฮ้ย
อะไรคะสวยปะอุ้ยมันตีนมา
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยมันเตรียมขวิดเราแจ๊คมันจะขวิดเราแล้วอ้าว
อ้าว
รู้ว่าจะขวิดแค่เนี้ย
มาหลอก
มันบอกว่าตื่นแล้ว The Ram has woken up
เอ้ยตื่นแล้วว่า
เฮ้ยแรมตื่นแล้ว
เฮ้ยว้าเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันมาจริงมันมาจริงขึ้นหอคอยขึ้นหอคอยขึ้นหอคอยมาเร็วหอคอย
โอ้ยเฮ้ยคอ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 ย
หอคอย หอคอยมา หอ หอ
คอย
หอว้ายหอคอยไม่ปลอดภัยเจ๊เจ๊เคลียร์หน่อย
มันปีนได้มันปีนได้แล้วมันปีนได้ตายตายตายเพื่อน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 
เฮ้ยจะต้องไปฉายก็ไปฉาย
เป็นไงบ้างเจซีไม่เป็นไรฉันมีนี่ฉันมี เดี๋ยวจะเคลียร์ข้างบนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะมีที่ชุบอยู่มีที่ชุบอยู่
มะม่วง
ว้ายว้าย
เออ
ว้าย ว้าย
โอ
มี bandage ฉันมี
้
bandage ระวังมันขวิดแรงมากข้างอ่ะ เออ bandage อยู่ที่ฉัน bandage อยู่ที่ฉันสองอันเธอ ใจเย็นนะสวยสวยอย่าเพิ่งชุบนะสวย
ฉันว่าฉันไม่ไว้ใจอีสวยฉันได้เกิดใหม่ดีกว่าเดี๋ยวฉันมา
อ้าวไม่ไหว
มียา
เฮ้ย
มียาฉันมียาฉันมียา
เฮ้ยเกิดไม่ได้นะเว้ยโรบักบักอยู่ นั่นไงกูบอกแล้วว่าอะไรเมื่อกี้
ไว้ใจไม่ได้จริงๆ
กูบอกแล้ว
ฉันลงพูดป่า
อีสวยมันไว้ใจไม่ได้โอ้ยตกใจนึกว่ามีตัวอยู่ข้างบน
ไหนอุ้ยเสียงลาวาดังมากดังปุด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 เลย
ไอ้นก
เสียงลาวาเหมือนซุกี้ที่สุกตลอดเวลาตอนนี้เหมือนชาบู
โอ้หิวแหละ
แบบปุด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 อ่ะอ๋อหนูได้ถุงติดไฟ
โอ้โถฉันได้ถุงแดง
โอ้ยแล้วกระโดดทำไมล่ะจะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้ว่าไง
เพื่อนหิวอ่ะแจ๊เป็นล่าแมมมอสติดไฟให้หน่อยได้
เออฉันก็หิว
ได้นี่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 ทางนี้ทางนี้นี่นี่
ไหมอ่ะ เออไปเลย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 
เอาแมมมอสเลยแมมมอสเลยแมมมอสเลย
นี่แน่เอ
เอ
อโอ
อมันขวิดมันข้วิดมันขวิดละมันขวิดแล้วล่ะช่วยกันยิง
โอ้ขึ้นได้มาขึ้นได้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 โอ้โหโอ้โหรัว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 
แมมมอสแมมมอสแมมมอส
อุ้ยมันเลือดเยอะจังอ่ะ
เยอะดิแมมมอสนะไม่ใช่มด
อ้าว เฮ้ยมันลงน้ำ
เฮ้ยอย่า อย่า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 ยิงอย่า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 ยิงต้องนี้ต้องทำนี้
โอเค
ฮึบมานี่ตามมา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 
นี่ไงตามมา
โอเค ตามอยู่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 
ตามอยู่ตามอยู่เนี่ยพวกกูตามอยู่แจ๊ค
ตามอยู่ตามอยู่
เออ
ตามอยู่
โอเค
พวกกูวิ่ง
ตามอยู่
โอเคโอเคเพื่อน
ตามติดเลย
เพื่อนตามติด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 เลย
cover อยู่ cover อยู่ cover อยู่
เออวิ่งติดเลยติดเลยเนี่ย
มันโดดหลบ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 
ได้
มันโดดหลบมันโดดหลบหิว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 
cover อยู่ cover อยู่
ตามแจ๊สอยู่
cover อยู่ cover อยู่
อุ้ยเร็วแจ๊ส
นี่ไง
เนี่ยหูเพื่อนวิ่งตามเนี่ยหู
เออวิ่ง
ตามเกือบไม่ทันเมื่อกี้
เข้าใจเพื่อนขาสั้นเลยมาช้า
เธอตรงเนี้ยมันเหมือนแบบที่บูชายันเลยแหละ
ท่านบูชา ว้ายพี่สวยพี่สวย
พี่วายไอ้มันโผล่มาเฮ้ยเธอมันทุบไฟฉายเราเข้าใจบ้านเฮ้ยมันทุบไฟฉายเธอมัน
ผู้ชายอะไรสักอย่างทางไหนโอ้โทษ
โอ้ยเขินอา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 ย
ไปไม่ได้ อายเอออายเลยแหละ
เออเอา
เขินอายเขินอาย
อุ้ย
แล้วเนี่ยมันเตรียมคุยแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วมันเตรียมอีกแล้วอุ้ยเหมือนฉันโดนเลยอ่ะ
มันขวิดกูแน่มันขวิดแต่คราวนี้
ท่าเดิมเลยเหรอท่า
เหมือนฉันโดนปะ
มันจะ
เดิมเลย
ใครล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
แม่แม่บอกแม่
แจ๊คพี่เค้กแจ๊คระวัง
มาเรียกเธอแม่
ฉันอยู่มันตามฉันอยู่
พี่เค้ก
มาเรียกเธอแม่ขึ้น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 บทขึ้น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 บท
ไม่หอคอยฉันหอคอยฉันไม่หอคอยฉันไม่หอคอย
เพื่อนรอก่อนนะเพื่อน
พบกันได้มั้ง
เออฉันได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเธอ
เลย
อันนี้
ตรงนี้มันวางของบูชายัน
อันนี้คือท่านน่ะนี่มี
เฮ้ย
ได้ปะ
เค้ก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยที่ใหม่ที่ใหม่
เฮ้ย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 แจ๊สเราต้องคิว
โอ้ ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ก่อน
นางก่อนต้องคิวก่อน ทำไมวันนี้ฉันมีคนฉันได้ยินเว้ยเธอเขาหรือมีคนมาบอกยายสวยว่าต้องวางสร้อยแดงใช่ป้าสวยเขาบอกเธอว่าอะไรในเกมอ่ะ
ว่า เออ
หรอ
ใช่ใช่ใช่ระหว่างสร้อยแดง
ไปหาสร้อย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 
หาสร้อย
สร้อยแดง เราอาจจะหาได้จากการเอาพวกลัทธิไปโยน
เฮ้ยเราก็เอาลัทธิไปโยนไงแจ๊เรา
ใช่
ไงโยนไง
จะได้สร้อยมา
ใช่ใช่
โอ้ยยิงฉันนะมันยิงฉันน่ะ
โอเค
มีตัวหนึ่ง
โอเค
มันใส่สร้อย
เออมันเหมือนกวางมันไม่
มันใส่สร้อยสีแดงด้วย
ใช่
อ่า
เอ๊ะหรือว่าสิ่งที่ฉันคิดเฮ้ยนี่ไงแจ๊ค
นี่ไงมันวางตรงนี้เจ๊มันวางตรงนี้
นี่ไงเราต้องไปตรงนี้เราต้องไปวางตรงนี้
นี่ไงเออใช่ใช่สี่อันสี่อันสี่อัน
สี่อันสี่อันแล้วเรามีกี่อันล่ะไม่มี
ไปไปไป ไม่มีเลยไปหาที่บูชาเก็บศพเก็บศพเก็บศพ
เราไปบูชาเรา
เก็บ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 
เออไปแล้วแล้ว
ไป
เก็บเก็บ
เออ เราโยนจี่ไปปะ
ที่ได้อะไรขอสร้อยหน่อยจ้าขอสร้อยหน่อย
โอ้สองอันสองอันสามอันค่ะอ้าว
อ้าว อ้าว
ฉันวิ่งตลอด
เธอ
อุ้ยอุ้ยดาบไฟดาบไฟ
มากค่ะ
ทุกคนชุดก่อยอันหนึ่งตรงนี้เรามาใส่แล้วใครเนี่ยเนาะ
ได้ แมงป่องทำไมมันถึกจังเลยล่ะ
เธอเดี๋ยวฉันเอาพวกลัทธิกลับบ้านไปด้วยอุ้ยลัทธิหมุนติ้วเลยติ้วเลยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย สวยดูดิสวยเห็นปะมานี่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 
ยังไงยังไงยังไง หุยอนุสาวรีย์
เฮ้ย รูปปั้นเก้ง
เออโอ๊ยมันกระโดดกัดฉันน่ะ
ไหน ไหนไหนไหนฉันอยาก
จัดการหน่อยสิ
เฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
เห็นไหนรูปปั้นแก้งอยู่ไหนเธอ
นี่ไงเธอมาเร็วเร็ว
จัดการหน่อยจัดการหน่อยจัดการหน่อย
นี่ฉันกำลังไปฉันกำลังไปนี่ฉันเอาพวกลัทธิมาให้พวกเธอด้วยแหละ
รูปปั้นเก้งถื อค้อนอ่ะถือดัมเบลโอ้ได้แต่
เออเลิศมากไม่มันถือรถทอยถือรถทอย
อ่ะถือรถทอยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพะแพะข้างล่าง
ช่วยข้างล่างคืออะไร
แพะปะ
แฮะ
อะไรอ่ะ
แพะอยู่ข้างล่าง
ไปแล้วเว้ยมันขวิดอยู่ข้างล่างมันขวิดอยู่ข้างล่าง
ไม่เราถอยหลังถอยหลังให้หมาให้หมาตกให้หมาตกให้หมาตกเออทำมาให้หมาตกให้หมาตก
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
มันวิ่งมาดูแล้วโอ๊ย
มันไม่ตกแล้วเธอเดี๋ยวนี้มันไม่บักแล้วเธอระวัง
จริงเหรอ ว้าว อุ้ยฉันเหยียบมันอยู่ฉันเหยียบมันอยู่อ่ะ
เฮ้ย อุบาท
ฉันเหยียบ
อุบาทมากเห็นน้ำตาแล้วเมื่อกี้
ฉันเหยียบเกือบรอดแล้วถ้ามันไม่ขยับอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่เธอดู
เฮ้ยทำอะไรได้อ่ะ
อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
เธอเห็นปะมันทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรได้อ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
เธอมันน่ารักอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ได้บ้างดิ
ลองกดใช้ดูดิ
กดไปได้
อุ้ยแมงป่องตามมาถึงเลย
ต้องสวดก่อนปะเธอต้องสวดก่อนปะ
เออนะโม
เออ นะโมนะโมเอาไงใส่ยัง
นะโมใส่เลยนะหนึ่งสองสามนี่แน่
หนึ่งสองสามนี่แน่
นี่แน่อ้าว
นี่แน่
เอ้ยหนึ่งเลยหนึ่ง
อ๋อ
นี่
เออ
โอ
แน่
โอ้ย้ โอ้ my god อุ้ยอะไร
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
โอ้
โอ้ยสมบัติ
เธอดูข้างหลังเธอดูข้างหลัง
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ
อ้าว
อ้าวเป็นไงบอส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 ยิงยิงมันยิงมัน
มีบอสเหรอ โอ้โหเธอช่วยฉันยิงหน่อยเธอ
ปืนปืน
โอ้เจ๊ยิงไม่ทันเจ๊ยิงปืนไปหน่อย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนให้เพื่อนโยนแล้ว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 
โอ้
ปืนไปปืนไปปืนไปยิงหน่อยยิงหน่อย
พยายามพยายามอยู่พยายามอยู่ เออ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 มาดิมาดิมาดิ
อุ้ย แรงมากคุณแจ๊แรงมาก
มันถื อรถทอยรถทอยรถทอย
โห
ปืนไฟแจ๊แรงมากปืนไฟแจ๊แรงมาก
เออเออเผาเลยเผาทั้งเป็น
เจ๊เราหนูรอไว้หนูรอไว้
เออเอามันเอา
นี่แน่นี่แน่โอ้
รอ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 
มันเออเออมาดิมาดิมา
อย่านะอย่า
รอไว้รอไว้
ดิมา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 ดิ
รอไว้รอดมากรอดมากเย้
เออโอ
รวยรวยรวยร้วยรวยรวยรวย
โอ
เฮ้ยเธอ้เราได้แบบแบตอะไรด้วยแหละ
อุ้ยนี่ไงคอมโบไฟอย่างหนึ่งนี่ไง
เนี่ยใครเอาใครเอาเออเอาเลย
อุ้ยได้อะไรอ่ะได้เข่ามันมาด้วย
ผลล็อกด้วยอ่ะ
ผลลัพธ์อาชีพเมน
เก็บเก็บเก็บเออ
โอ้ยมาเชิญใหม่ได้ปะ
มันใช่ไหมเหรอเออน่าจะได้นะ
เขามัน ได้เรื่อยๆมั้งเนี่ย
เออพ่อบ้านลองดูดิไม่ได้ว่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ยแปลว่าเขามันวูดูแล้วก็ไอ้เกล็ดแมงป่องอ่ะข้าไปได้แน่เลยอ่ะ
ที่ไหนล่ะ
ลองหาไหม
โอ้ห่างมันต้องฉันว่ามันต้องมีแท่นอะไรหรือว่ามันให้ดูอะไรสักอย่างแน่ๆเนาะ
นี่ดูด้านหลังมีเยอะเลยไปสำรวจกันปะ
อ่ะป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 ะ
ไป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 
น่าจะเป็นโต๊ะคาปะ
นี่แหละ
ใช่โอ้เหมือนไอ้นั่นแน่เลยเหมือนแท่น
หรือโต๊ะคาบเจอยังเออคันช่างอะเจอยังเจอยังอยากรู้ว่ามีอะไรคาบ้าง
อุ้ยหมวกใหม่
ใช่ไหม
ไหน
ใช่เหรอ
ใช่ไหมว่าแล้วว่าแล้วไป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 
ใช่เป็นเขาอ่ะเป็นเขา
อ๋อมันต้องใช้เผานั่นแหละนี่แหละ
พี่มีเขา เกียนเออ
เขาแล้วก็ เขาหนึ่งแล้วก็ อะไรวะอะไรแมงป่องอ่ะหก
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ว่าแล้วเชียร์
เฉลยแล้วที่นี่ที่เดียว ข้างบนมีหมาตัวหนึ่งนะคะบอกเลย
อุ้ยทุกคน
อะไร
ควายแพะมันชนต้นไม้ได้เห็นไหมน่ะ
ไหนเออถ้ามันพังต้นไม้
ล่อมันตัดไม้ได้ทั้งนั้นอ่ะเอ้ยน่าสนใจเดี๋ยวจะพาทำอย่างหนึ่งวิธีการตัดไม้ที่ดีกว่าเลื่อยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไหนเขาดูคอเห็นหน้าหน่อยอยากเห็นหน้า
ดูซีของใหม่
ยายแป้งยายแป้งกดยายแป้งกดยายแป้งกด
เป็นหมวก Infernal Helmet
น่ากลัว
เออกดกดกดแล้วเนาะ
นี่ไง เออมาแล้ว
โอ
เออเป่งเป่งเป่ง
โอ้้
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ
จะใส่เลย
เออ
ไหนดูซิเธอไหนเธอจะอ้ว
นี่โอ้
รถสวยมากนาสวยมาก
<laughs>
สวยมากนา
ลองโยนไหม ขอทีขอตัวหนึ่งได้ไหม
ตัวตายตัวแทนเปล่าเธอ
อันนี้ไงก็ได้นี่ไง
แต่ละอุ้ยนี่ไงได้อ่ะ
อุ้ยได้ทั้งสองเลย
นี่ไง อ๋อ
ไหนจะได้อะไร
ได้ที่สามอะไรเห็นไหม
อ๋อเป็น
อ๋อเห
feel ตัวตาย
เอ
รอ
อ
ตัวแทนเธอ
ดูดิดูดิ
โยนตัวเดียวได้สามอันเนี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวดูนะดูนะ
เลิศนะ
โอเค ได้สอง
สองเออตัวละสองเหรอ
อ๋อฉันออกไปข้างนอกฉันออกไปข้างนอกให้
เป็นไงบ้างทุกคน
นี่ไงหนึ่งปึ้
หาได้สองตัว
งไปเลยล่ะ
อ่า
แค่เนี้ย นี่น่าจะได้นะเราก็ขึ้นไปทางแบบว่า เส้นตรงอ่ะ
ก็ทำเยอะๆไปเลยสิก็ปลูกไปเผื่อเลย
ใช่ใช่ปลูกเลย ก็เนี่ยอันเนี้ยเป็นหลักเป็นแบบเป็นทางหลักแล้วก็ค่อยนี่ไง มันก็ปลูกรอบๆอะไรเงี้ยให้มีความหนาๆขึ้นก็ได้
มีแค่นี้แหละหาได้แค่เนี้ย
แค่นี้พอมั้งทุกคนสไตล์ไปตรงนี้นี่ตามมาตามมา
โอเคโอเค standby เจเจ
ข้างหน้าข้างหน้า
standby ไหนล่ะ
นี่เหรอ
นี่ไงขึ้นมาขึ้นมาแล้วดูว่ามันลากใคร อาจจะแบบรอให้มันแบบมึนๆแล้วก็วิ่งเข้าข้างหน้าก็ได้นะ ใครวะ
มันไปหาเธอ
ฉันวะ
มาตามแจ๊ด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 
อ้ายโอ้
เลยทำหมดเลย
โอ้โอ้โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าเห็นไหมไม่สวยเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นปะ
เห็นแล้วจึงมากเกี่ยวทำหมดเลย
เห็นเห็นเห็น
โอ้
ทำ
โอ้
โอ้ยมันมา
โอ้
จ้า
ไหนอะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ล่อล่อไอ้แป้งล่อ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 
วิ่งไปวิ่งไปเออ
ไปไหนวะ อยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ข้างหลัง
รอชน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 รอชนรอชนเลย
เดี๋ยว
อดทนไว้ทุกคนอดทนไว้
มาสิวะ
รอชนรอชนรอชนนี่
ควิดกูสิมันควิดกูสิ
พี่เราพี่โอ้ย
เออ
ทั้งหมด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 
โอ้โอ้
ไปไหนแล้ววะแจ๊ดไปไหนแล้ววะ
วิธีตัดไม้แบบรวดเร็ว โอ้ยมันตามฉันแล้ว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 
ข้างหลังสวยสวยลูกมาสวย
มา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 อีกนิดนึงให้หมดให้หมด
นี่
ให้หมดให้หมดให้หมดอ้า
อีกนิดเดียว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่ตัวน้องหมากัดหมากัด
เออ
<laughs>
หมากัดอ่ะ
เข็น หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย
เหลือต้นเดียวเจ๊
เหลือต้นเดียวต้นเดียว
จะทำไม่ได้จะทำไม่ได้ต้นเดียว
ถือว่า
โอ้นี่คือผลผลิตของเรา
เย
เย้
้
โอ้ยโหเยอะมากเลยโอ้มหาศาลมาก บาลิงบาวิงบาวิงบาวังบาเย
เย้
และวันนี้นะคะทุกคนพวกเราก็สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยกับการอัปเดตใหม่นะเย
เย้้
เ
<laughs> มีคนตุยแล้วหนึ่ง
เย่
ฉันบินได้โอ๊ยเอาฉันกลับไปด้วย
อ้าว
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเรานะไปแล้วนะบ๊ายบายเย้